มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งผลงาน ผลงานครั้งแรกปูดอง เมนู เมนูแรกของปูเด้อจ้า ตำบักหุ่งนะปูมันมันดอง ยำขาปูกันเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งแกมเนื้อแห้ง ใส่ปูดอง ของเขาน้อยค่ะแม่ อย่าเบิ่งผู้กินเถอะเนาะพี่น้อง เป็นตาย้านยำปูไหม เมนูนาสิทอด แซ่บแซ่บพี่น้อง เนาะ ปูมันมัน ตัวละคำพี่น้องเลย บ่ตัดบ่แบ่งเลยยำหมดตัวเลยพี่น้อง ตัวใหญ่หลายเนาะ